ย้ำไปเอลหญิงรัวๆเข้ารัวๆออกรัวๆขอเป็น
รัวๆ ขอ
ขอเป็น
ขอเอลหญิงเล่น
ขอ ขอเป็น
ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอลหญิง Easycard เติมเกมราคาถูก สะดวกปลอดภัย ทันใจสายกาชา ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ บอกเลย easy มาก สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MellowMae นะครับ และวันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม SealM กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ตัวละครอาจจะดูแปลกตาไปสักหน่อยไม่ต้องตกใจนะครับ ที่วันนี้เราย้ายมาเพราะว่าเรามีเหตุผลนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแก้มือ Evolution สาม ตัวจากค่ายซีดของเราเองนะครับ หรือแก๊งชาติพืชนะเราจะมา Evo หาเอลชายกันนะครับ แต่ถามว่าทำไมวันนี้เรามาอยู่ที่ตัวละครหน้าตาแปลกๆ ไม่ต้องห่วงนะเรายังเล่นคลาวอยู่ แต่ว่าทำไมล่ะก่อนก่อนจะไปก็ให้เพื่อนๆสวัสดีคนดูก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไหนลองถามแอดมอสดิว่าทำไมจะ Evo เอลต้องให้ย้ายมาอยู่ตัวเด็กด้วยวะ
อ่าเพราะว่ารอบที่แล้วเราใช้สูตรเก่ามันไม่ติดแล้วถูกไหมเพราะว่ามันเปลี่ยนแพท
อ่าสุด สุดเก่าโดนไปสี่ตัวเละหมด
โดนไปสี่ตัวโดนเหมือนกันผมก็โดนเหมือนกันรอบนี้เลยเปลี่ยนสูตรครับผมไปเจอในเน็ตมา
ไอ้ยะ เอาไปเอาของคนอื่นมา
เขาบอกว่าเอาของคนอื่น <laughs> แล้วมัน
<laughs>
ไงมันได้ผลไง
เอาโอเคโอเค
เออเราต้องสลับตัวอยากได้ตัวไหนใช่ไหมอยากได้สัตว์สายพีแอทแทกไปให้ตัวเมดโว
อื มประมาณนี้
โดยที่การโวเนี่ยเราจะไม่มีการหลอกละเราเข้าหน้าโวปุ๊บเราจิ้มเลยอยากได้ตัวนี้อยากได้ตัวนี้อยากได้ตัวนี้
แล้วก็โป้งเลย Evolution
ก็โป้งเลยเออ
อ้าว
เราอยากได้เอลชายใช่ไหมวันนี้เรากดย้ำที่เอลชายแล้วเรากด Evo เลย
เฮ้ย
ติดชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องถึงสามตัว
เฮ้ย เดี๋ยวนะ ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็แปลว่าตัวเดียวปุ๊บจบคลิปเลยดิ
เอ้ยจบคลิปเลย
ไอ้ยา ไอ้ยา ถือว่าขิงขิงมาเต็มประตูนะทุกคน ถ้าไม่ได้อย่าลืมคอมเมนต์มากระทืบแอดมอยกันด้วยนะ
ลองเลยไหมลองเลยไหม
ได้ดิ ก็ถ้าเพื่อนมั่นใจขนาดนี้ อันนี้คือไม่ต้องทำอะไรนะ เข้าหน้าเพจเลยทุกคน เพื่อนบอกมาคือปุ๊บ อ่ะ กดตัวนี้ไม่ลีลา
ตัวแรก
กดเลย
ตัวนี้เลย
เอาเอลชายนะครับ
ย้ำย้ำบอกขอเอลชายย้ำเลยกดย้ำเลย
จัดไป นี่ย้ำย้ำย้ำ ขอ
เนี่ย
Fairy Male Drive นะครับ หรือเอลชายตัวละครสีฟ้า พื้นสีส้ม กดได้เลยไหม
กดได้เลย
ไปครับผม โอ้
โอ้โห
โอ้
เอวเอวนั่งใส่แว่นมาเลย
โอ้
เฮ้ยเอลไม่ใส่แว่นวะเอลตัวไหนวะเนี่ย
อะไรของแอดมอสครับเนี่ย
เอ้ยหรือว่ามันต้องเข้าประตูมิติวะปัน
ตัวนี้ตาบอด
เอา
ลืมลืม
เอาสูตรนี้แล้วเข้าประตูมิติอีก
เข้าประตูมิติ
เอาประตูบ้านเดิม
แม่
ประตูเดิม เอางี้ทุกคน ถือว่าอ่าเอาจะโทษแอดมอสก็ไม่ได้ เพราะแอดมอสก็หวังดี เราให้โอกาสแอดมอสอีกครั้ง ก็คือเป็นสูตรเก่า ผสมกับสูตรใหม่ไปเลย ไม่ลีลากดที่แฟรี่เมลไดเข้าไปที่ร้าน Evo เพชรโอเคไหมแอดมอส
โอเคโอเค
นี่ถือว่าแบบ mix แล้วนะ mix and match หรือ mix and ไม่ match ไม่รู้ทุกคน เราลองดูก่อน
เพื่อนจะเลิกเพื่อนจะเลิกเพราะอย่างเงี้ยแหละ
ยัง ยังไม่เข็ดกับร้านนี้อีกเหรอ
เฮ้ยเชื่อใจดิวันนี้เรามา ในตัว mage นะนี่
เฮ้ยน้องเขา น้องเขาเปลี่ยนชุดปะวะ
เพชรเทมเมอร์นะ
หรือชุด
เพชรเทมเมอร์ชุดเดิมเพชรเทมเมอร์ชุดเดิม
เออ โอเค
แต่เราไม่เอาตัวเดิม
แหม่ แม่งเอ้ยเสีย
มาครับ ตอนนี้
ขอ ขอไปที่เอลชาย
ขอไปที่เอลชานะกูบอกเลยนะตอนนี้ระดับความศรัทธาในตัวมึงของกูเหลือครึ่งเดียว
ต้องกู้กลับมากู้กลับมา
ต้องกู้กลับมาอ้าว ไหนเมื่อเพื่อนแนะนำมาให้มาที่วาร์ปแล้วแล้วก็ ไม่ลีลาแล้วกันเปิดเลยว่าขอแฟรี่เมลไดตัวนี้พร้อมแล้วนะครับกดออกแล้วก็
บทย้ำๆเลย
Evolution ครับผม
โอ้โห
เย้
โอ้โหเธอเจ็บจี๊ด
ไอ้มอสกูจะยังไงกับมึงดีเนี่ยไหนมึงบอกสูตรนี้ติดร้อยเปอร์เซ็นต์ไง
เจ็บจี๊ดเลยว่ะ เจ็บเจ็บ เจ็บจี๊ดเลยว่ะ ต้องออกไปทำอย่างอื่นก่อนแล้ววะ
เฮียนี่ตัวสุดท้ายแล้ว
ต้องออกไปทำอย่างอื่นก่อนแล้ววะ
ทำไรอ่ะ
ทำอะไรก็ได้อะ มีอะไรให้ทำบ้าง
เอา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 ทำอะไรก็ได้ก็มีมีกาชาป่ะแปง
จะเดิน ไปยืนข้างหลวงพ่อแทนนะ เปลี่ยนไปยืนข้างหลวงพ่อแทนนะ
เอากาชาต้องเป็นตัวหลัก
จะได้เหมือนในคลิปที่ส่งมาให้ดูแบบเป๊ะ
เฮ้ยเน่
เออเออ ไปยืนไปยืนในโบสถ์ไปยืนในโบสถ์
บทไหนอีกวะ
รอบนี้ โบสถ์มันอยู่ตรงไหนนะแป้งพี่ลืมแล้วว่ะ
ๆมันจะอยู่สูงกว่า วาร์ปเนี้ย
เริ่มไม่ศรัทธาในตัวพวกมึงแล้วกูบอกเลย
อยู่ทางทางซ้ายบนนะ ถ้าจำไม่ผิดเข้าอยู่
เนี่ยเหรอ
ถ้าจำใช่ใช่ใช่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะห้องนี้
อ๋อให้เข้าในนี้โอเค นี่คือโอกาสสุดท้ายของเรานะทุกคน
เดินตรงไปหาหลวงพ่อเลย
อ๋อโอ้โหโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์
ดูคลิปมาละ
โบสถ์ศักดิ์สิทธิ์เอาตรงไหนตรงนี้เหรอหรือข้างๆ
โบสถ์ศักดิ์สิทธิ์
ขวามือ ถ้าตามคลิปที่พี่มอสเขาส่งก็ขวามือหลวงพ่อ
ขวาหลวงพ่อนี่เหรอ โอ้โห ถ้าถ้ามันมีตามสูตรเป๊ะๆอยู่แล้วทำไมไม่ส่งไม่บอกกันตั้งแต่แรกครับ ต้องให้ไปโดนเกลือมาสองรอบทำไมไม่มาสูตรนี้เลยไหนตอบสิพวกนาย
ตอนนี้ความมั่นใจจากร้อยเปอร์เซ็นต์เหลือประมาณยี่สิบแล้วเนี่ย
โอ้โห มึงความมั่นใจกูอะกำลังใจ แม่งเอ้ยเอาหัวใจใหญ่ไปทิ้งอีกแล้วแอดมอส
โอ้ รอบที่แล้ว รอบที่แล้วโวกี่ตัววะ
เอาไปแล้วโวสี่
สามเหมือนกันปะ โอ้โห
สี่
ไปแล้วสี่นี่อีกสาม
ทั้งหมดอะโวไปสิบเอ็ดตัวแล้วรวม
อืมนี่เท่ากับว่านี่เจ็ดตัวหลังไม่ออกตัวแรเลยนะเจ็ดตัวหลังไม่ออกตัวแรเลย
รวมมัน
เออ
สูตรแอดมอสเกินครึ่ง
เกมแม่งจะให้เราเลิกยิงเหรอวะ
เฮ้ย
จริง
พูดประโยคนี้มาอีกแล้ว ไหนบอกไม่ขู่ไงขู่ซะแล้ว
เออ
อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้บอกไม่ขู่อยู่เลย
เออขู่ซะแล้วไหนบอกไม่ขู่ไง
ได้
โทษได้ปะ
ได้ไปก่อนแล้วขู่เฉยเลย
โทษได้ปะ
อะไรนะ
คือเราอ่ะต้องไปกดย้ำที่เอลหญิงเว้ย
เอ้า เอ้า
อ้าวสรุปยังไง
นี่คือจดสูตรมาผิดด้วย
เออจำผิด
โอ้
คือ
ยเอ
เราไปล้อหล้อก
ย ไอ้โมดเอ้ยไอสัตว์กูก็ลืมไป
เอา
เราเป็นตัว mage เราก็ต้องกด mage ดีวะมันจะได้ออกเอลชายโหยมอสจดสูตรมามั่วดีกว่าทุกคน
เออ ไปครับว่าไงอ่ะรอบนี้ Believe me
มีลีฟี
กดเลย
มา
ที่เอ ย้ำย้ำรัวๆ
ย้ำไปเอวหญิงรัวๆเข้ารัวๆออกรัวๆ ขอเป็น
ขอ
ขอเป็น
ขอเอลหญิง เต้น
ขอ ขอเป็น ฮึบ เอวหญิง
มึงไปล้อ ไหนเนี่ย ไปล้อหลอกอ่ะ
ส่งส่งไอ้มอสกลับบ้านเก่าไปเลยแป้ง
มึงไปล้อหลอกไปวะ
หลอกอะไรกูกดปกติกูกดพลาดเฉยๆเมื่อกี้
ไม่กดพลาดอะสูตรเปลี่ยนเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยสามทีเกลือหมดเลยมอส
อะไรวะ
เอาสามตัวรวมกันไปแลกกับเอลได้ไหม
ย้ายตัวก็แล้ว กดก็แล้วกดตัวเอวหญิงก็แล้วไอ้มอสวันนี้มึงคนเดียวเลยเว้ย มันจบ
โอ้ย
มันจบแล้วทุกคน ซีรีส์เอลของเราโดนจัดหนักไปอีกสามตัวเต็มๆ
อืม
หืม
เราทำรวมๆแล้วสิบเอ็ดตัวเข้าไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวว่า
ไม่มอบ ไม่มอบเอลให้เลยสักตัวเลยเหรอวะ
นั่นดิไม่ออกแม้กระทั่งเอลหญิงหรือเอลชายเลยนะของกูเนี่ยเกลือล้วนๆออกมาเป็นถั่ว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 เนี่ยถั่วแย่กูแดกถั่วไอสัตว์ถั่วกันถั่วอยู่นั่นน่ะ
เออ
แม่งเอ้ย
มีถั่วไหม
เต็มเลยสัตว์เอาเปล่า
ไป
โอ้ยไม่เป็นไรทุกคน เกมเล่นเกมมันก็ต้องมีเกลือเป็นโรคไตอยู่แล้วจะแก้มือไหมเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะขอปรึกษากับทีมงานก่อนว่าทีมงานยังอดทนกันไหวหรือเปล่า
ขอ ขอกำลังใจจากเพื่อนๆหน่อยนะครับ
ขอกำลังใจนะขอกำลังใจช่วยกระทืบไลค์เข้ามาหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรยังไง
เออ มันจะได้มีซีรีส์เอล
มีซีรีส์เอลอีก <laughs> พอแล้วไอ้สัตว์ ยังไงวันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับทุกคนยังไงถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามให้ช่อง MellowMae ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ